อุ๊งอิ๊งส่งของมาช่วยคนไทย สถานการณ์ในตอนนี้บอกเลยค่ะว่ากำลังเข้มข้นขึ้นอย่างต่อเนื่อง เหล่าดารานักแสดงและคนดังหลายคนก็ไม่นิ่งนอนใจ พากันเข้ามาช่วยเหลือประชาชนกันอย่างล้นหลาม เช่นเดียวกับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร บุตรสาวคนเล็กของอดีตผู้นำไทย อย่างคุณทักษิณชินวัตร ก็ได้ทำการมอบเตียงกระดาษจำนวนมากให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทย นอกจากนี้คุณอิ๊งยังได้ฝากตัวแทนนำชุดนอนกว่า 600 ชุด เครื่องนุ่งห่ม และของใช้อื่นๆ ที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวัน เต็มคันรถบรรทุก เพื่อส่งให้ทางโรงพยาบาลระแงะในจังหวัดนราธิวาส หลังจากที่เจ้าตัวโพสต์ภาพดังกล่าว แน่นอนค่ะว่าแฟนคลับของครอบครัวชินวัตรก็ไม่พลาดที่จะส่งต่อ พร้อมกับชื่นชมในการกระทำครั้งนี้ของคุณอิ๊งเป็นอย่างมาก ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา คุณอิ๊งก็ได้คอยช่วยเหลือและส่งกำลังใจให้กับแฟนคลับผ่านทางโซเชียลส่วนตัวมาเสมอ ทั้งสวย เก่ง และจิตใจดีอย่างนี้ น่าชื่นชมจริงๆเลยค่ะ